เมื่อสมุนไพรเอาชนะโรคสะเก็ดเงินที่เป็นมาเรื้อรังกว่า 30 ปีได้ ชีวิตที่มีความสุขก็กลับมาอีกครั้ง
เราออกกำลังกายไปด้วยครับ แล้วก็แดดอ่อนๆเนี่ยจะทำให้ผิวแข็งแรงครับ จากที่ เคยต้องแบบหลบๆซ่อนๆผิวพรรณไม่ดีต้องใส่เสื้อแขนยาวปกปิด แต่ทุกวันนี้เดินถอดเสื้อได้ครับ <laughs> คือถอดเสื้อได้อย่างแบบ เดินไม่อายใครครับ แต่เมื่อก่อนนี้อายครับไม่กล้าถอดเพราะว่าผิวหนังเราไม่ดีครับ วันนี้ก็ พอผมรักษา ยาชุดของบ้านหมอละอองเนี่ย คือชีวิตผมเปลี่ยนนะครับ จากที่ผม ไม่กล้าไปไหนมาไหน คือผมกลัวคนก็จะรังเกียจหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ว่าทุกวันนี้โอเคครับ ดีขึ้นมากครับ
สะเก็ดเงิน รักษายากแต่รักษาได้ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราบ้านหมอละออง สำหรับบำบัดผู้เป็นสะเก็ดเงิน ลดผื่น ลดขุย ลดคัน เห็นผลจริง ปลอดภัย ไม่มีสารสเตียรอยด์
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อจรัญนามสกุลละวังครับ อายุ 56 ปีครับ รับราชการครับ เป็นทหารครับ เป็นทหารตั้งแต่อายุ 25 ปีครับ ผมได้ฉีดยาแก้มาลาเรียฮะ แล้วผมแพ้ตัวนี้ เดือน 2 เดือนจะเป็นเม็ดเหมือนยุงกัด จนมันลามแตกลามผมก็ไปหาหมอนะครับ หมอถึงได้บอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน ผมเนี่ยเป็นถึง 80% ของร่างกาย ทั่วร่างกายนี่ขึ้นหมด ยกเว้นที่หน้า ไม่ว่าจะเป็นขาแขนขึ้นหมดครับ ยกเว้นที่หน้าที่ไม่เป็น แต่ช่วงเป็นหนักเมื่อประมาณปี 53 อันนั้นผมหยุดนะหยุดนานไม่ไหวครับ ช่วงที่หมอให้ยาแล้วแพ้ด้วย ผื่นขึ้นเต็มตัวรักษาก็ ไม่หาย เคยฉีด ที่ท้องนะฮะ หมอบอกว่าเข็มละ 25,000 ฉีดมาประมาณ 2 เดือน อาการก็ไม่หาย ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าต้องเปลี่ยนยาแล้ว เพราะว่ายาตัวนี้ มันดื้อแล้ว อันนี้หมอเปลี่ยนยา แรงขึ้นกว่าเก่าอีกครับ เพราะว่าเป็นยาผสมน้ำเกลือ ฉีดเข้าทางเส้นเลือด เขาบอกว่ายาชุดนี้ 200,000 ผมตกใจมากเลย 200,000 ก็ฉีดอยู่ประมาณ 10 กว่าเข็มครับ มันดีขึ้นระยะแรกๆครับ เดือนแรกก็ดีฮะ หายเป็นเดือนครับ แต่ว่าพอฉีดเข็มที่2ก็เริ่มลด เริ่มถอยลงมาถอยลงมาจน 3 เข็มสุดท้ายนี่ฉีดมา ไม่หายเลยครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้น จนท้อฮะ ท้อว่ามันไม่หายแล้วเราจะไปรักษาทำไม เป็นสเตียรอยด์ด้วยครับ น่าจะเป็นพวกยากดภูมิฮะ ดูแล้วมันไม่ได้รักษาเลยครับ เพราะว่าถ้ายารักษาเนี่ยมันต้องดีขึ้น พอยาฤทธิ์ยาหมดปุ๊บ เขาก็ สะเก็ดก็ดันขึ้นมาเหมือนเดิม ก็เลยท้อว่าเมื่อรักษาไปแล้วมันไม่หายมันไม่ดีขึ้น ผมมานอนคิดแล้วว่าต้องไปนอนให้ยา ให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลดี ผมก็เลย search ทางเน็ตดูฮะ ผมก็ดูหลายๆบริษัทนะครับ แต่ผมมาติดอยู่ตรง สมุนไพรบ้านหมอละออง ว่าขั้นตอนการรักษาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าผ่านเดือนแรกไปได้ เดือนต่อไปคุณสบาย ผมก็ ไม่เป็นไรนะ เคยเป็นหนักมาแล้ว ให้มันหนักยังไงก็ทนได้ ครับ ก็เลยตกลงรักษากับ บ้านหมอละออง ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นยาน้ำมะกรูด ยาต้มหมอน้อยครับ แล้วก็มียานวลิต เป็นยาเม็ดนะฮะ แล้วก็เป็นยาขับปัสสาวะ 4 อย่างครับที่กิน ยาภายนอกมีอะไร มีว่านหางจระเข้ ครีมขี้ผึ้ง น้ำมันสปาครับ แต่น้ำมันสปาดีมากครับผมบอกให้ เพราะว่าที่ศีรษะผมเนี่ยขึ้นเยอะฮะ แต่ผมไม่ได้ใช้อะไร ผมใช้น้ำมันสปาเนี่ย พอสระผมเสร็จปุ๊บ คือยา มียาสระผมด้วยนะฮะ แล้วก็มีสบู่ด้วย
ค่ะ
พอสระผมเสร็จเลยเสร็จเช็ด พอมันหมาดปุ๊บผมก็เอาน้ำมันสปาเนี่ยทา จากที่เคยขึ้นหนาๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะที่ได้กินยา จากกินยาไป2วัน สะเก็ดเริ่มหลุดนะฮะ ขับสะเก็ดนี่แบบว่าเดินร่วงนะ เดินร่วง เดินหลุดร่วงมา หลังจากสะเก็ดร่วงหมดนะฮะ ก็เป็นผื่นแบบผื่นแดงๆเฉยๆ แต่ไม่มีเริ่มไม่มีไม่ค่อยมีสะเก็ดแล้ว อาทิตย์ที่2นี่ สาหัสมากครับ จากที่สะเก็ดออกเนี่ยกลายเป็นน้ำ แต่ในใจผมคิดว่าเป็นน้ำเหลืองนะฮะ คือออกเหมือนเหงื่อ แต่เหนียว ขับน้ำเหลืองเสีย มีกลิ่นคาวนิดหน่อย ไม่รุนแรง คือก็ออกหมดเลยฮะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หนังนี่ลอกหมด หนังมือหนังเท้าลอกหมดนะฮะ เล็บเล็บนี่ดันออกหลุดหมด เป็นอยู่ประมาณ2อาทิตย์ครับ เดี๋ยวถามบอกกินไปเลย อย่าหยุดยานะ นั่นแหละคือเขาไล่ของเสียออก ครับ ผมก็กิน แล้วตอนนี้เริ่มบวมฮะ คือหน้าเริ่มบวม เท้าเริ่มบวม หมอบอกไม่เป็นไร กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะยุบไปเอง ได้เดือนหนึ่ง เข้าเดือนที่2 ยุบมาตามลำดับ ผิวพรรณก็เริ่มดีฮะ เดินไปไหนมาไหนคนก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไม หน้าขาว ไปทำอะไรมา ผมบอก อ๋อ กินยาของ ยาสมุนไพรของ บ้านหมอละออง ผมก็ให้เบอร์ไว้บอกว่าโทรคุยเลยครับ ถ้าเป็นอะไรโทรคุยเขาเลย เขาใจดีมาก ก็ดีมาเรื่อยๆ ผมบอกว่าถ้าผมรู้อย่างนี้นะ ผมรักษาอย่างนี้ตั้งนานแล้วครับ ผมไม่ไปรักษาหรอกที่โรงพยาบาล เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ และอย่างไปก็โหไปเป็นวันๆ อันนี้เรารักษาอยู่กับบ้านสบายครับ ก็ดูแลเรื่องอาหารครับ เรื่องอาหารการกิน เพราะว่า มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ อาหารที่ไม่ควรรับประทานก็เป็นพวกของหมักของดองนะครับ พวกปูปลาร้า ปลาที่ไม่มีเกล็ด อาหารทะเล กะปิน้ำปลา กินไม่ได้ก็คือเป็นของดองนะครับเหล้าบุหรี่ ห้ามงด ถ้าปฏิบัติได้ตามเนี้ยแล้วก็อะไร เช้าตื่นขึ้นมาตากแดดอ่อนๆตอนเช้าเดินไปเดินมาออกกำลังกายไปด้วยนะแล้วก็ เย็นสัก4 โมงก็ออกกำลังกายเดินตากแดดสักหน่อยสัก15 นาทีเพื่อให้ผิวหนังมันแข็งแรงนะฮะในเรื่องการนอนนี่พักผ่อนให้เพียงพอก็ นอนสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มพวกน้ำอัดลมอะไรฮะทุกชนิดห้ามทานขนมปังก็ห้ามกาแฟก็ห้ามครับอะไรที่เกี่ยวกับแป้งสาลีกินไม่ได้ทานไม่ได้ครับพวกบะหมี่พวกอะไรเนี้ยทานไม่ได้ก็นะตอนนั้นมันไม่รู้ว่าเรากินพวกนี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่พอมารักษากับบ้านหมอละอองเนี่ยก็คือเขาแนะนำมาว่าเนี่ยอันเนี้ยอะไรที่เกี่ยวกับแป้งสาลีเนี่ยอย่าไปทานเพราะว่ามันไป เพิ่มอะไรข้างในร่างกายไม่รู้ที่ส่วนที่เราขาดเหลือไปแต่ดันไปเพิ่มไอ้ตัวนี้ขึ้นมามันก็เลยทำให้ ผิวหนังผลิตขึ้นมาไว ก็เลยงดหมดนะฮะก็รู้สึกว่าก็ รักษามาก็ดีมากครับ ผมเคยแนะนำให้หลายหลายคนแล้วครับว่าเนี่ยผมรักษาสมุนไพรบ้านหมอละอองเนี่ยดี ผมก็พบทุกวันนี้บางทีผมถอดเสื้อผ้าเดินนะผมก็ให้ดูว่าเนี่ยมันดีจริงๆเพราะแค่ช่วง2 เดือนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลย บางคนเขาก็เชื่อบางคนก็บอก ให้หายดีก่อนแล้วค่อยมาบอกแต่ผมบอกแล้วแต่นะเพราะว่าผมบอกไปแล้ว คุณไม่เชื่อคุณไม่รักษาก็เรื่องของคุณเพราะว่าโรคมันไม่รอเราหรอก ถ้าเราไม่รีบรักษาถ้าเรารักษาช้า โรคมันก็รุมเร้าเราแต่ถ้าเรารักษาไว อาการที่มันอยากเป็นไม่หนักเนี่ย มันก็จะรักษาง่ายแต่ถ้าเป็นหนักแล้วมันจะรักษายากครับมันดีมาก ผมบอกให้มัน ชีวิตเรานี่แบบว่า จากที่เราเคยนอนทรมาน คัน เจ็บแต่ทุกวันนี้ สบายครับผิวแห้งไม่มีผื่นที่เป็นแบบว่า เป็นสะเก็ดออกมาครับผมครับขอบคุณครับ